สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนึงนะครับ เกี่ยวกับ playlist ทีนี้เรามาสอน กันนะครับในเรื่องของ xarray นะครับซึ่งเป็น library นะครับ ที่ใช้จัดการ ในเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านภูมิอากาศวิทยานะครับ ทีนี้ก็จะใช้ playlist ชุดนี้นะครับในการสอนทำความเข้าใจ ให้กับนิสิตภูมิศาสตร์ม.นเรศวรนะครับแล้วก็ผู้สนใจทั่วไปซึ่งจะอัป โหลดขึ้นไปใน YouTube นะครับ ทีนี้ มีอะไรบ้างใน playlist นี้นะครับที่เราจะได้กล่าวถึง เราขอ ซูม โอเคเปิดตรงนี้นะครับ ในหัวข้อที่จะบรรยายนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ library ที่ชื่อ xarray นะครับที่จะใช้จัดการข้อมูล ในทางภูมิอากาศวิทยา นะข้อมูลในทางภูมิอากาศวิทยาเนี่ยนะครับเราจะเป็นข้อมูลในลักษณะของ4มิตินะครับซึ่งจะมีแกน x แกน y แล้วก็มีค่าแกน z นะจะเป็นความสูงก็ได้หรือว่าจะเป็นความกดอากาศก็ได้แล้วก็ทีนี้ นะครับ เราก็จะมีในเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่ง การจัดการข้อมูล โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่นิสิตภูมิศาสตร์คุ้นเคยเนี่ยในเรื่องของ ซอฟต์แวร์อย่าง GIS หรือว่าซอฟต์แวร์ Remote Sensing เนี่ยนะครับก็สามารถกระทำได้เหมือนกันทีนี้ ถ้าข้อมูลมันมีปริมาณมากแล้วก็ต้อง มีการประมวลผลอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอย่างกับการหาดัชนี นะครับ การใส่ค่าสถิติใดๆลงไปนะครับในเชิงพื้นที่และเชิงห้วงเวลาเนี่ย นะเมื่อข้อมูลมันมีมิติที่มีขนาดใหญ่เนี่ย นะสิ่งที่จะทำให้มีการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพได้กับข้อมูลเหล่านั้นน่ะ ก็คือ เราสามารถที่จะเขียนโค้ดเข้าไปนะครับ ซึ่ง การเขียนโค้ดเข้าไปเนี่ย ฟังดูแล้วมันก็เหมือน เป็นกำแพงขนาดใหญ่นะครับสำหรับนิสิตภูมิศาสตร์สายกายภาพที่สนใจทางด้านข้อมูล กายภาพบรรยากาศที่เป็นลักษณะกริดเหล่านี้นะครับทีนี้ผมก็จะทำให้มันง่ายขึ้นก็คือก็เอาโค้ดมาแล้วก็มา ปรับใช้นะครับแล้วก็แสดงให้เห็น ใน xarray เนี่ยนะครับอย่างกับเราจะหา อุณหภูมิผิวน้ำทะเลนะครับว่ามันมีค่าเบี่ยงเบน จากปีปกตินะครับในเชิงภูมิอากาศวิทยาเรา บอกว่า normal value อย่างเงี้ยก็คือเราเฉลี่ยข้อมูล30ปี ของตัวแปรใดๆแล้วเราก็เทียบดูปีที่เราสนใจว่ามันเบี่ยงเบนไปจาก ข้อมูลค่าเฉลี่ยนั้นหรือไม่เป็นบวกหรือว่าเป็นลบ บวกก็คือสูงกว่าปกติลบก็คือต่ำกว่าปกติ พูดอย่างนี้ก็คือนิสิตอาจจะยังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวดูใน คลิปวิดีโอใน playlist นี้จะเข้าใจขึ้น เรื่อยๆนะครับ ทีนี้นิสิตก็ยังไม่ต้องเป็นตกใจว่ามันต้องเขียนโปรแกรมนี่ผมก็จะสอนตั้งแต่การลงโปรแกรมเลยนะครับ Anaconda ซึ่ง Anaconda เนี่ยผมเคยสอนไว้ใน playlist ก่อนหน้านี้ละเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูนะครับใน playlist เรื่องเรดาร์ตรวจอากาศทาง อุตุนิยมวิทยานะครับอันนั้นก็สอนการลง Anaconda แล้วก็ install นะครับแพ็กเกจที่ชื่อ radlib ในการจัดการข้อมูลเรดาร์ ที่ถนัด ทางด้าน การจัดการข้อมูลเรดาร์ ของประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ย ใช้เยอะนะครับทั้ง ประเทศเลยเขาใช้ เรดาร์จากเยอรมันที่ชื่อ Climatronic นะครับทีนี้ ผมก็สอนอีกอันนึงก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับ การสอนทางด้าน MetPy นะแต่นี้การลงโปรแกรมเนี่ยครับผมไปใช้ใน playlist นี้ผมใช้ yml นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ ในคลิปต่อไปว่าลงยังไง เนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลที่ลักษณะของข้อมูลทางด้านภูมิอากาศวิทยาเรามีอุณหภูมิฝนในตัวอย่างที่นี้ก็มี latitude longitude นะครับซึ่งเป็น coordinate นะฮะใน ของ xarray MetPy xarray เนี่ยนะครับ อันเนี้ยเราจะจัดการได้ง่ายนะครับใน xarray ซึ่ง xarray เนี่ยเอา ข้อดีของ NumPy นะครับซึ่งสามารถจัดการข้อมูลในลักษณะ array ได้แล้วก็ pandas นะครับ pandas package เนี่ยที่จัดการข้อมูลในลักษณะของ spreadsheet หรือ data frame ได้ xarray เนี่ยก็มา featuring กัน นะครับก็พัฒนาต่อจาก 2 ตัวนั้น แล้วก็บวกกับความสามารถในการพลอตแผนที่ทางด้าน Cartopy นะครับ ก็ทำให้ xarray เนี่ย เป็น library ที่ นักภูมิอากาศและนักบรรยากาศเนี่ยในปัจจุบันในอเมริกาเนี่ยนะครับที่ผมทราบมา เขานิยมใช้อย่างมากอย่างนักวิจัยใน UCAR นะครับ UCAR UCAR เนี่ยไป search ได้เลยนะครับ ดังมากใครที่เก่งทางด้านบรรยากาศศาสตร์ หรือ จบ ภูมิอากาศวิทยานะที่เป็นนักภูมิศาสตร์เนี่ยเขาก็จะชอบ ซอฟ library นี้มากแนะนำเลยนะครับ xarray ดังนั้น เมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะใช้โปรแกรม Grad นะฮะผมก็เคยใช้ Grad ก็ดีนะครับ ก็จัดการง่ายดี แต่ทีเนี้ยในเมื่อในโลกของ มีวัฒนาการ ทางด้านภาษาคอมพิวเตอร์นะครับทางด้าน Python เนี่ย เข้ามาภาษา Python เนี่ยมันสามารถใช้ได้หลายแพ็กเกจนะครับเรียนภาษาเดียว ก็สามารถเรียกแพ็กเกจมาใช้ได้ในทางบรรยากาศศาสตร์ทาง อุตุนิยมวิทยาภูมิอากาศวิทยาก็เช่นกันนะครับข้อมูลเนื่องจากเป็น time series เป็นข้อมูล พวกนี้นะครับจะต้องจัดการใน ระดับ array ทีนี้ Python พอได้ภาษา Python ปุ๊บก็สามารถที่จะจัดการข้อมูลได้แสดงผลได้วิเคราะห์ได้นะครับ นี้เรามา ดูกันต่อไป ใน playlist นี้ก็จะพูดนะครับ ยกตัวอย่างข้อมูลที่ผมเอามาก็คือเป็นข้อมูลอุณหภูมิผิวน้ำทะเลหรือ Sea Surface Temperature นะครับ ทีนี้เอามาจากของ NOAA ซึ่งเขาให้ดาวน์โหลดฟรีโดยไม่ต้องล็อกอินหรืออะไรใดๆนะครับโหลดได้เลยเหมือนกับพวกข้อมูลเรดาร์อะไรเงี้ยอันนี้ของอเมริกาเนี่ย นะครับเขามี mindset ที่ดีมากในเรื่องการให้บริการข้อมูล นะครับทีนี้เราก็เอามาเลย เอามาปุ๊บเนี่ย ข้อมูลพวกนี้มี paper รองรับนะครับระดับ ISI เลย นะครับระดับ Scopus Q1 นะครับอันนี้ผมยืนยันแต่ผมอยู่ในสายนี้ อุณหภูมิผิวน้ำทะเลนะครับ เนี่ยเรามีข้อมูลอย่างนี้ เรามีข้อมูลที่เก็บมาหลายปีอันนี้ตั้งแต่1860นะครับ1860นะครับฟังให้ดีตรงนี้ปี 2022 เป็นข้อมูล monthly นะครับรายเดือน เราสามารถที่จะทำแผนที่อย่างนี้ออกมาได้นะครับทั้งโลกเนี่ย แล้วเราก็ดูว่าอุณหภูมิผิวน้ำทะเลเนี่ย มีค่าเฉลี่ยเท่าไหร่อันเนี้ยเราจะมาทำกันนะครับแบบ เล่นกันแบบสนุกเลยแล้วก็เราดูค่าเบี่ยงเบนที่เรียกว่า anomaly นะครับโดยยกตัวอย่างของปรากฏการณ์เอลนิโย นะครับเอลนิโย คือ strong El Nino phase นะซึ่งจะมีการรายงานซึ่งเราได้ยินบ่อยมาก เอลนิโยลานินญาเนี่ยลานินญาน้ำท่วมบ้านเราเอลนิโยภัยแล้งกระทบหมดนะครับเราอยู่ตรงนี้ประเทศไทยเนี่ยมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิกโอ้มันอุณหภูมิ มันเบี่ยงเบนคืออุณหภูมิมันร้อนขึ้นนะคือมันเป็นบวกนะครับ เมื่อเทียบกับปีปกติ อันเนี้ยนิสิตที่เรียนทางด้านบรรยากาศแล้วต่อด้วยภูมิอากาศวิทยาเนี่ย หรืออุตุนิยมวิทยาการเกษตรนะครับอันนี้ที่ผมเรียนที่เชียงใหม่มช.เนี่ยผมก็ได้เรียนพวกนี้3วิชานี้ มันเบี่ยงเบนยังไง อันนี้เราได้เรียนแต่ถามว่าข้อมูลมันเป็นยังไงถ้าเราสามารถที่จะเอาข้อมูลที่เขาตรวจวัดมาแล้ว นะครับแล้วก็ข้อมูลแบบจำลองที่มัน assimilate กับข้อมูลตรวจวัดเนี่ย นะครับ เราก็จะเข้าใจถ้าเราสามารถเล่นข้อมูลพวกนี้ได้ก็จะเข้าใจแล้วก็มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ ต่อไปนี้เราจะพูด เกี่ยวกับการเล่นข้อมูลพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะเอา พวกนี้มาเป็นผลยืนยันในงานวิจัยหรืองานศึกษาหรือแบบฝึกหัด อย่างนี้นะครับ ของนิสิต ทั้งตรีโทเอกเลยนะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับมาเล่นกันเนี่ยเราเห็นนะว่าตรงเนี้ย แล้วถ้าใครเรียนภูมิอากาศวิทยาก็จะทราบดีว่าตรงเนี้ย มันมีกระแสลมใช่ไหมครับที่พัดไปทางตะวันตก นะโดยปกติละ แล้วก็มีกระแสน้ำใช่ไหมครับ กระแสน้ำเย็นเปรูหรือกระแสน้ำเย็นฮุมโบ ฮุมโบคือใคร นี่เรียบตรงนี้จะเป็นบริเวณที่มีกระแสน้ำเย็นไหลผ่านแล้วก็จะเอา นิวเทรียนต์พวกแร่ธาตุสารอาหารสาหร่ายขึ้นมาซึ่งเป็นอาหารสัตว์นะฮะนี่ก็เป็นอุตสาหกรรมประมงขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ นะ แล้วถ้ามันเกิดลานินญาล่ะ ถ้ามันเกิดเอลนิโญล่ะนะครับ จากที่เอลนิโญจากที่เคยเย็น ตรงนี้ กลายเป็นร้อน น้ำมันมี กระแสน้ำเย็นเนี่ยนะมัน เริ่มอ่อนแรงลงนะครับลมอ่อนแรงอย่างเงี้ย อันนี้ก็กระทบหมดถึงห่วงโซ่อาหารนะครับ เรา จะมาดูในเรื่องของ Sea Surface Temperature นะครับ แล้วจากนั้นเราก็พูดในเรื่องของลานิญา ในปีลานิญาอันนี้ผมเล่นในปี 2010 เลยนะครับ ซึ่งปี 2010 เนี่ยทุกคนที่อยู่ในสายนี้ก็จะทราบดีนะครับว่ามันเป็นปีที่เราน้ำท่วมเริ่มน้ำท่วมนะครับแต่เราท่วมหนักๆเนี่ยในปี 2011 มหาอุทกภัยนะครับ แต่มันเริ่ม เหตุการณ์ Strong La Nina Phase เนี่ยในปี 2010 แล้วข้อมูลพวกนี้มันทำยังไง เราประมวลผลมันยังไงอันนั้นคือโจทย์ที่จะเอามาเล่นกันนะครับ โอเค ทีนี้เราจะ มาดูกันการติดตั้งโปรแกรมนะครับเราจะใช้ ในส่วนของ Anaconda นะครับให้นิสิตหรือผู้สนใจทุกคนเนี่ยไป ลงโปรแกรม Anaconda ก่อนพอดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยก็ ดับเบิลคลิกแล้วก็ next ไปเลยนะครับ ตรงเนี้ย ผมจะไม่ลงให้ดู แล้วพอเราลง Anaconda เสร็จปุ๊บเราจะ ติดตั้งนะครับแพ็กเกจ ที่ชื่อ xarray นะครับ ใน command prompt ของ Anaconda ซึ่ง ใน Anaconda ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตัวนี้นะครับ Anaconda prompt นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงการติดตั้ง กันนะครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับ